วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 71 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ เป้าหมายการทำงานอยู่ที่การเติบโตของจิตวิญญาณ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เวทีการอภิปรายที่ให้สาธารณประโยชน์ตอบแทนสังคมทางอินเทอร์เน็ต ขอขอบคุณเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและการสำนึกบุญคุณของท่าน การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เราศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผล ประยุกต์ใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลง สำคัญที่การศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง ทุกสิ่งที่ประสบในชีวิต ล้วนเป็นครูที่ดีที่สุด เพื่อให้เราตื่นรู้ตนเอง ปล่อยวางการยึดติด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเป็นโอกาสในการฝึกปฏิบัติ เพียงเพื่อให้เราพัฒนาตนให้สมบูรณ์ และหวนคืนสู่วิถีที่ถูกต้อง ชีวิตคนเราคือกระบวนการทำงาน เป้าหมายในการทำงานไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จหรือล้มเหลวที่มีรูป แต่อยู่ที่การเติบโตของจิตวิญญาณ คือหากจิตมีความปรองดอง เหตุการณ์จึงผันเปลี่ยนดีขึ้น หากจิตสงบนิ่ง มูลรากแห่งชีวิตจึงมั่นคงได้ เมื่อจิตอยู่กับเต๋า ชีวิตจึงอิสระเสรี สถานธรรมที่ดีที่สุดในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการปรองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจคือหน้าที่ของฉัน หมายถึงการฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการฝึกฝนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถรับใช้ผู้คนได้มากเท่าไร ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนได้มากเท่านั้น การฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการฝึกฝนหลอมหล่อจิต ท่ามกลางการปฏิบัติตนและบริหารการงาน เราฝึกฝนทักษะนี้มากเท่าไหร่ ก็มีโชควาสนามากเท่านั้น คนเรามีพลังมาแต่กำเนิด เพียงแต่ยังไม่ได้รับการกระตุ้นให้มีชีวิตชีวาเท่านั้น เมื่อเราแบกรับภาระหน้าที่และเผยแผ่ความรักได้มากยิ่งขึ้น ชีวิตจึงเริ่มวิวัฒนาการ สี่ปรองดองมิได้ต้องการเรา แต่เป็นเราต่างหากที่ต้องการสี่ปรองดอง หมายความว่าเราทุกคนล้วนต้องการความเป็นระเบียบราบรื่น ด้านความสัมพันธ์กับสังคม การงาน ญาติสนิท ตลอดจนกายใจของตนท่ามกลางสี่ปรองดอง การแบ่งปันสภาพที่เป็นจริง และทำได้อย่างเรียบง่ายต่อสี่ปรองดอง เป็นการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกับเจตจำนงแห่งชาติ และรักษาเจตนารมณ์เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน นี่เป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตที่ดีที่สุด และสักการะต่อฟ้าดินที่ดีงามที่สุดอีกด้วย ซึ่งเราขอแสดงความนับถืออย่างสูงต่อท่านมาณที่นี้ด้วย จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2126